ลูกค้าหนุ่มช็อกยืนโป๊ในห้องพักพูลวิลล่าเจอทั้งแขกพนักงานโรงแรมมาส่อง อุทาหรณ์ห้องพูลวิลล่าหนุ่มรีวิวโรงแรมสุดฮอตเมืองหัวหิน เจอทั้งแขกและพนักงานมาส่องขณะยืนแก้ผ้าอยู่ในห้องน้ำ คนแห่คอมเมนต์เพียบ กลายเป็นโพสต์ที่ถูกแชร์ไปทั่วโลกออนไลน์ และมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมาย หลังจากผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งลงในกลุ่มเฟซบุ๊กเสพติดโรงแรม Hotel Addict ซึ่งมีผู้เข้าร่วมกลุ่มมากกว่า 3.9 แสนคน เผยประสบการณ์หลังจากเข้าพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งในเมืองหัวหิน โดยผู้โพสต์ระบุว่า มินิรีวิวสำหรับโรงแรมสุดฮอตแห่งหนึ่งตอนแรกผมกะจะโพสต์แค่ในพื้นที่ส่วนตัวนะครับ แต่ว่าเจอการ์ดรูปสุดท้ายไปเลย อยากแชร์ให้เป็นอุทาหรณ์นะครับ ทุกท่านมีคิดเห็นอย่างไรบ้างครับ เมื่อคุณแก้ผ้าในห้องน้ำ แล้วมีพนักงานของโรงแรมหรือมีเพื่อนบ้านมาส่องมาถ่ายรูปคุณครับ ปล.หรืออาจจะถ่ายรูปอย่างอื่นอยู่แต่มุมกล้องอาจจะบังเอิญแฉลบมาโดน รูปสุดท้ายคือสิ่งที่โรงแรมได้ขอโทษและแก้ปัญหาปล.ขอไม่เอ่ยนามโรงแรมและผมขอไม่ออกความเห็นใดๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับปน2ขอเพิ่มเติมครับเคสนี้ผมไม่ค่อยติดเรื่องการออกแบบนะครับ เพราะผมรู้ก่อนไปแต่เรื่องของการที่เป็นพื้นที่ไม่ควรมีคนอยู่และมีแค่พนักงานอยู่ตรงนั้นและทำแบบในรูปอันนี้มากกว่าครับที่ผม ซึ่งผู้โพสต์ได้โพสต์รูปของตนเองที่กำลังยืนถ่ายภาพอยู่ในกระจกห้องน้ำ แต่ที่กำแพงด้านนอกจะเห็นคนกำลังส่องเข้ามาในห้องพัก และภาพเบียร์3ขวดพร้อมการ์ดเขียนข้อความขออภัย ซึ่งทางโรงแรมนำมามอบให้ ทั้งนี้ โพสต์ดังกล่าวมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมาย หลายคนมองว่าเป็นปัญหาเรื่องการออกแบบของทางโรงแรมที่ไม่มีความส่วนตัวให้ผู้เข้าพักทั้งที่เป็นห้องแบบพูลวิลล่า ขณะที่บางส่วนก็ไม่ค่อยพอใจความรับผิดชอบของโรงแรมที่ส่งเบียร์มาให้3ขวดพร้อมการ์ดแสดงความเสียใจเท่านั้น